คุณผู้ชมคะข่าวนี้แหมคนพูดถึงกันเยอะคุณผู้ชมต้องช่วยกันดูภาพกันสักหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วตำรวจที่อยู่ในคลิปนี้เขาก็ออกมาชี้แจงนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าคำชี้แจงคุณผู้ชมจะฟังดูแล้วเป็นยังไงเรื่องของเรื่องก็คือที่แยกประตูน้ำค่ะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้คุณผู้ชมสังเกตนะคะตำรวจเราทำลูกศรสีแดงเอาไว้คือจะมีรถ BMW เหมือนกับขับรถผิดกฎจราจรคือไม่ได้อยู่ในเลนเลี้ยวแต่ดันเลี้ยวก็คือผิดกฎจราจรแหละเนาะตำรวจก็เรียก แต่ทีเนี้ยที่มันเป็นประเด็นก็คือ ตำรวจ คุยกับคนขับรถ BMW ได้แป๊บหนึ่ง แล้วเหมือนกับว่าตำรวจไปเรียกคนขับรถตุ๊กตุ๊ก ให้เดินมา เดินไปหาคนขับรถตุ๊กตุ๊กนะ ไปเรียก คนขับรถตุ๊กตุ๊ก แล้วก็คุยอะไรกันนิดนึงให้คนขับรถตุ๊กตุ๊กเดินไปที่รถ BM แล้วคุณผู้ชมสังเกตให้ดีค่ะคนขับรถตุ๊กๆถือโทรศัพท์มือถือไป แล้วยื่นโทรศัพท์มือถือเข้าไปในรถแป๊บหนึ่ง ปึ้งเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว งงไหมคะว่าเขาทำอะไร คนตั้งคำถามว่าเอ๊ะตำรวจเรียกรับเงินแล้วให้รถ BM สแกนจ่ายเงินกับรถตุ๊กๆหรือเปล่า เพราะหลังจากนั้นรถตุ๊กๆเดินไปสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วรถ BM ก็ขับออกไปแล้วคนขับรถตุ๊กๆกลับมายืนมองซ้ายมองขวามองหาคุณตำรวจอ่ะช็อตนี้ดูดีๆยื่นอะไรให้คุณตำรวจก็ไม่รู้ คนสงสัยว่าคนสงสัยนะ ยื่นเงินให้หรือเปล่าแล้วคุณตำรวจเอาเงินใส่กระเป๋ากางเกงหรือเปล่า คนสงสัยแบบนี้ค่ะ ว่าอุ้ยมันเป็นไปได้เหรอ ตำรวจเรียกรถที่ผิดกฎจราจร แล้วให้คนขับรถตุ๊กๆมารับโอนเงินผ่าน QR code แทน แล้วคนขับรถตุ๊กๆไปกดเงินสดออกมาให้ตำรวจ มันมีเหรอไม่มีหรอกมั้ง ไม่มีหรอกมั้งคุณผู้ชม คลิปนี้ผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่า Talk with the Police นะคะเอามาโพสต์ไว้ค่ะบอกว่าทำอะไรอย่าคิดว่าจะไม่มีใครเห็นเรียกรถจอดแล้วให้คนขับตุ๊กๆถือโทรศัพท์มาให้สแกน คืออะไรหรือครับท่าน วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะถนนราชปรารภเขตราชเทวีกรุงเทพ ไหนไปดูหน่อยซิว่าวันนี้เป็นยังไงตุ๊กตุ๊กก็มีจอดอยู่ค่ะ แต่เอ๊ะมันจอดได้หรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้ ขาวแดงหรือเปล่าตุ๊กตุ๊กจอดอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีตำรวจมีอะไรนะคะ นี่นะคะ ชาวบ้านบอกว่าอ๋อแยกนี้ตำรวจมาเป็นประจำแต่ถ้ารถทำผิดกฎจราจรก็โบกเรียกเป็นธรรมดาแต่นี้ก็ถูกต้องละถ้ารถผิดกฎก็ต้องเรียกแหละแต่ไม่รู้ว่ามีการเรียกรับเงินอะไรหรือเปล่าอันนี้ชาวบ้านบอกไม่รู้ไม่แน่ใจ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกบ่อยนะตรงแยกเนี้ยถ้าเกิดมาจาก ถนนลาดประลบนะครับแล้วเป็นรถเก๋งอ่ะรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับวิ่งบนทางของ รถเมล์ นะก็จะโดนเจ้าหน้าที่เรียกหรือถ้าเกิดมาจากถนนวิทยุอะครับแล้วก็แบบจอดไม่ตรงเลนที่จะเลี้ยวขวาเข้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่อะครับ ก็อาจจะถูกเรียกได้เหมือนกัน
แล้ว ตำรวจจะตั้งด่านบ่อย
ตรงนี้มันไม่เชิงตั้งด่านหรอกครับพี่ตำรวจเขาจะอยู่บริเวณป้อมเนี่ยเขาจะอยู่เป็นประจำอะครับถ้าเกิด เขาเห็นแบบว่ารถผิดทำผิดกฎจราจรเขาก็จะมายืนเรียกปกติอะครับธรรมดา
เอาละมีคำชี้แจงจากทางตำรวจแล้วค่ะคุณผู้ชมคะพันตำรวจเอกวัชรวีธรรมเสมาผู้กำกับการสน.พญาไท บอกว่าตอนนี้สั่งการให้รองผู้กำกับการจราจรสน.พญาไทตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะขอยืนยันว่า เมื่อมีคนขับขี่ฝ่าฝืนกฎหมายจราจรและต้องเสียค่าปรับ ไม่มีการสแกนจ่ายผ่านคนขับรถตุ๊กตุ๊กแบบนี้แน่นอน ยืนยันว่าไม่ใช่ไม่มีจะมาสแกนจ่ายผ่านคนขับตุ๊กตุ๊กได้ยังไง ไม่มีการจ่ายเงินค่าปรับให้กับตำรวจตรงจุดที่จับหรือที่ป้อมด้วย ต้องรับใบสั่ง และไปจ่ายค่าปรับ ที่สน.พญาไทเท่านั้น อันนี้ค่ะมีคนดูคลิปเพิ่มเติมว่าจุดเดียวกันเลยค่ะแล้วก็รถอีกคันหนึ่งแล้วลักษณะของตำรวจคล้ายกันมีการยื่นอะไรให้กันก็ไม่รู้แต่คราวนี้ไม่ได้ผ่านรถตุ๊กๆยื่นให้กันเลยอะค่ะแล้วตำรวจก็หยิบมาใส่กระเป๋ากางเกงเหมือนกันดูอีกทีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตำรวจนายเดิมหรือเปล่า ไม่รู้ว่ายื่นอะไรตำรวจรับไปแล้วเก็บใส่กระเป๋าค่ะ แต่ ผู้กำกับสน.พญาไทบอกไม่มีอะไรโอ้โหมาเก็บเงินตรงจุดจับปรับตรงนั้นไม่ได้ ต้องรับใบสั่งไปจ่ายที่โรงพัก ทีนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะถ้าตรวจสอบแล้วมีความผิดก็ยืนยันว่าจะดำเนินการทั้งทางวินัยและทางอาญารอผลตรวจสอบอยู่เบื้องต้นให้ตำรวจจราจรที่อยู่ในคลิปภาพอะค่ะหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนจนกว่าผลการตรวจสอบจะออกมาเรียบร้อยนะคะ